อ้าวสวัสดี
วันนี้พบกัน สุขใจกันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจกันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
อ้าว วันนี้เราเจอกันวันอะไรคะ วันอัง อ๋อแล้วสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยอะไรคะ อ๋อเรียกเต็มๆว่าอะไรสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะวันเฉลิม อ๋อของใครคะ เก่งมากเยี่ยมมากตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่าแล้วครูถามหน่อยเด็กๆ เคยเห็นพระเจ้าอยู่หัวที่ไหนบ้างคะ อ๋อเห็นในโทรทัศน์ในไหนอีกคะ ในห้องเรียนนี้มีไหม อ๋ออยู่ตรงไหนคะ อ๋ออยู่ด้านโน้นอ่ะจะชี้ที่แบบนี้อ๋ออยู่ข้าง บนอันนี้คือในหลวงรัชกาลที่เท่าไหร่ สิบอ๋อวงปัจจุบันเลย ชื่อว่าอะไรจำได้ไหมคะ อ๋อเดี๋ยวแต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนเดี๋ยวเรามาคุณครูมีเพลงหนึ่งเพลง มาให้เด็กๆร้อง เดี๋ยวเราอ่ะหันไปด้านหันไปหาทีวี อ่าคุณสวัสดีด้านหลังอ่ะวันนี้นอกจากคุณครูแล้วมีมีใครมาดูดูเด็กๆอีกคะรู้จักไหมคะ ใครคะ เอาหันไปสวัสดี ใครคะ เขาคือใคร รอง รองอะไร ชื่ออะไรคะ อ๋อพระยาคงอยู่ร่วมกับใคร กับใครคะคนสวยนี่ใคร โอ้ครูขวัญนภาเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย แล้วทีนี้หันกลับมาหาทีวี อ้าว เพลงนี้ชื่อว่าเพลงองค์พระประมุขอ่ะพูดตามคุณครูเพลงองค์พระประมุข อ้าวร้องตามท่อนหนึ่งก่อนอ้าว พระเจ้าอยู่หัว พระราชินี ทรงสร้างความดี เพื่อประชาชน ความสุขส่วนตน โอ้ย โอ้แสดงว่าเคยฟังแล้วใช่ไหม เอาทีนี้เอาทีนี้ร้องเองนะคะหนึ่งสองสาม น้อมเกล้าสดุดี เอาใหม่เด็กๆทุกคน น้อมเกล้าสดุดี เก็บเท้า เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย อาหารมาด้านหน้าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะคะ องค์พระ โอเคเยี่ยมมากอ่ะทีนี้ วันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับ ประวัติของประวัติพระเจ้าอยู่หัวเราเรียนแล้วใช่ไหมคะแต่วันนี้คุณครูจะให้น้องดู ดอกไม้ประจำพระเจ้าประจำตัวพระเจ้าอยู่หัว ดูในดูในรูปสิอันนี้คือดอกอะไรรู้จักไหม รู้ได้ยังไงว่าเป็นดอกรวงผึ้งคะ อ๋อเพราะว่ามันเป็นสี อ๋อมันเป็นสีเหลืองอันนี้เขาเรียกว่าดอกรวงผึ้งเป็นพันไม้ประจำรัชกาลที่สิบอ๋อประจำในหลวงรัชกาลที่ สิบดอกลักษณะดอกเป็นยังไงคะ เป็นสีอะไรดอกมันจะเป็นสีอะไร อ๋อเป็นสีเหลืองแล้วทำไมเขาถึงให้เป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่สิบล่ะเพราะว่ามันจะบานช่วงไหนคะ ช่วงเดือนอะไร อ่าช่วงเดือนวันเกิดของนายหลวงเดือนอะไรคะ เดือนกรกฎาคมอ๋อมันจะบานทุกช่วงเดือนกรกฎาคมของทุกปีเขาก็เลยให้เป็นดอกไม้ประจำ เป็นพันไม้ประจำรัชกาลที่สิบเรียกว่าดอกอะไรนะอีกครั้งหนึ่ง อ๋อดอกรวงผึ้งเก่งมาก อ่าทีนี้จำชื่อพระเจ้าอยู่หัวได้ไหมคะ อ่าพูดตามคุณครูอีกอ่าพูดตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งสมเด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล อ๋อเป็นในหลวงรัชกาลที่เท่าไหร่คะ อ๋อรัชกาลปัจจุบันอ่าทีนี้วันเฉลิมพระชนมพรรษาตรงกับวันอะไรนะ ยี่สิบ เดือน ของทุกปี เยี่ มมากตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่าทีนี้พระราชกรณียกิจคำว่าพระราชกรณียกิจคืออะไรคะ คืองานที่ในหลวงทรงทำมีอะไรบ้าง อันนี้เด็กดูมีอะไรบ้างทรงเป็นอะไรทรงทำอะไรบ้าง อ๋อพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงเป็นพระอะไรนี่ในรูปคืออะไรคะ อ๋อทรงเป็นทหารแล้วก็ทรงเป็น ก็ทรงได้สมญานามว่าอะไรนะมีสมญานามด้วยในหลวงรัชกาลที่สิบสมญานามว่าอะไรนะคะ โอ้เจ้าฟ้านะบินเพราะทรงเป็นยังไงคะ อ๋อเพราะขับเครื่องบินเก่งไปเรียนมาจากไหน โอ้ไปเรียนจากต่างประเทศไปเรียนจากเมืองฝรั่งมาเลยใช่ไหมคะก็เลยได้รับสมญานามว่าอะไรนะ โอ้เจ้าฟ้านะบินเก่งมาก
เอาบินเก่ง
อ๋อใช่ขับเครื่องบินเก่งเก่งบินขับเครื่องบินเก่งมากอ๋อแล้วก็ก็อยากจะขับเครื่องบินเก่งแล้วนะคะน้องดูรูปนี้เห็นไหมคะ ตรงไปพบปะประชาชนเยอะไหม อ๋อตรงบอกตรงออกจากพระราชวังมาดูทุกสุขของประชาชนเห็นไหมคะถ้ารุ่นถ้ารุ่นเด็กๆเราไม่ค่อยเจอแล้วแต่ถ้าเป็นตอนครูเด็กๆเนี่ยจะเจอบ่อยต้องไปรับเสด็จ มาดูว่าตรงไหนขาดแคลนอะไรบ้างอะไรแบบนี้ก็จะช่วยเหลือใช่ไหมคะอ๋อตรงเมื่อก่อนจะทรงมากับอ่าไอคนนี้รู้จักไหม
รู้จัก
ใครคะ
พระเจ้าหลวง
รัชกาลที่เท่าไหร่
ที่เก้า
อ๋อ ในหลวงรัชกาลที่เก้าอ๋อรัชกาลที่สิบกับรัชกาลที่เก้าจะทรงมาด้วยกันเพราะว่าเป็นอะไรกันคะ
เป็นพระเจ้าอยู่หัวเหมือนกัน
โอเคเก่งมาก อ่าทีนี้คุณครูสรุปอีกครั้งหนึ่งวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ อ๋อ วันพระราชสมภพแปลว่าอะไรก่อนวันพระราชสมภพแปลว่าอะไรนะคะวัน
พระบรม
อ๋อเฉลิมพระชนมพรรษาเนื่องในอะไรเป็นวันอะไรวันพระราชสมภพเขาเขาเรียกอีกอย่างว่าวันอะไรคะวันคล้ายวัน อ๋อวันคล้ายวันเกิดตบมือให้มีนาหน่อยมีนาจำได้เห็นไหมคะวันพระราชสมภพคือวันคล้ายวันเกิดของพระเจ้าอยู่หัว อ๋อรัชกาลที่เท่าไหร่นะ สิบอ่าแล้วทีนี้ดอกไม้ประจำ ดอกพันไม้ประจำรัชกาลที่สิบชื่อว่าดอกอะไรคะ อ๋อดอกรวงผึ้งลักษณะมันเป็นยังไงเป็นสีอะไรคะ อ๋อแล้วทำไมเขาถึงให้เป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่สิบเพราะอะไร มันจะบานช่วงไหนคะ อ่าอ่าอ่าไม่ใช่เดือนมิถุนาเดือนอะไรคะกรกอ๋อมันจะบานช่วงเดือนกรกฎาอ่าแล้ว โอเคเก่ งมากแล้ว
ตายอยู่ไหน
อ่าเก็บเท้ามัดมือ อ่าทีนี้ สมญานามของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบชื่อว่าเอ่อมีชื่อว่าอะไรคะ สมญานามที่เขามอบให้ เจ้า อ๋อสมญานามของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบคือเจ้าฟ้านักบินเพราะว่าอะไรคะ อ๋อว่าขับเครื่องบินเก่งเรียนขับมาจากต่างประเทศใช่ไหมคะขับได้ทุกอย่างเลยเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่าทีนี้ อ่าร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเช็คก่อน อ่าร้องเองหรือร้องตามคุณครู อ๋อร้องเองอ้าวเพลง องค์พระประมุข อ้าวหนึ่งสองสาม
พระเจ้าอยู่หัว พระราชินีทรงสร้างความดีเพื่อประชาชนพระองค์สละความสุขส่วนตนเด็กๆทุกคนร้องเก้าสวัสดี
เอาอีกครั้งหนึ่งทำท่าด้วยทีนี้คนที่ยังไม่ทำท่าทำท่าด้วยนะคะโอเคไหมคะโอเคพร้อมกันหนึ่งสองสามเพลงองค์พระประมุข
เพลงองค์พระประมุข พระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงสร้างความดีเพื่อประชาชนพระองค์สละความสุขส่วนตนเด็กๆทุกคนร้องเก้าสวัสดี
น้องเก้าสดุดี โอเคเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่าทีนี้วันนี้คุณครูมีใบงานศิลปะสร้างสรรค์ มาให้ทำ อันนี้ดูป่าหันมามองทีนี้อ่ะดูอันนี้เป็นอะไรคะ อ๋อดอกรวงผึ้งเดี๋ยวครูจะให้เด็กระบายสี ดอกรวงผึ้งดอกนี้ให้สวยงามดอกรวงผึ้งมีสีอะไรนะคะ
สีเหลือง
อ๋อสีเหลืองใบสีอะไร อ๋อใบสีเขียวเดี๋ยวครูจะดูว่าเด็กจะระบายตรงตาม ตัวอย่างไหมถ้าเด็กบอกครูว่าดอกรวงผึ้งเป็นสีเหลืองใบเป็นสีเขียวเพราะนั้นน่าจะไม่มีดอกรวงผึ้งสีน้ำเงินสีชมพูสีม่วงปนมานะคะ โอเคไหมคะ อ่าอนุบาลสองยกโต๊ะ เยี่ยมมาก อนุบาลสามเคลียร์พื้นที่เดี๋ยวน้องนั่งติ๊กนี้พี่นั่งติ๊กนั้น
นั่งที่เดิม
อนุบาลสองอย่า น้องระวังด้วยลูก
เออ
ทีละคนหยิบทีละคนค่ะให้เพื่อนออกมาก่อนแล้วค่อยเราค่อยเข้าไปหยิบ
จะมากระเป๋าเล็ก
เอานั่งผู้หญิงแถวหนึ่งผู้ชายแถวหนึ่ง ยกโต๊ะแล้วหยิบเครื่องเขียนตัวเองเลย ได้ไหมอะจิ๊บ ระวังลูก อ่าอนุบาลสองหยิบเครื่องเขียนแล้วนั่งรอคุณครูค่ะอนุบาลสาม ยกโต๊ะ ไม่วิ่งค่ะ
ได้ข่าวว่า แบบ นั่งเราจันนะ
แบ่งให้เพื่อนด้วยสี
อุ้ยจะมา ได้หนูไหนไม่ได้
อีกแถวไปต่อแถวผู้ชายต่อแถวผู้ชาย ต่ออีกแถวเลย อนุบาลสามผู้หญิงสองแถวผู้ชายแถวเดียวผู้ชายหนึ่งแถวได้ สีกับดินสอค่ะ อนุบาลสามหยิบสีวางโต๊ะแล้วหยิบสีกับดินสอ อีกแถวหนึ่งค่ะ เอามาเอา อ้าวพร้อมหรือยังคะ พร้อมมาเลยเพื่อนยังไม่นั่งที่สักคน ขึ้นมาอีกเพื่อนนั่งไม่ได้ อนุบาลสองกระซิบกระซิบอย่าให้เสียงดังควรระวังผู้อื่น หนวกหู เด็กๆต้องเกรงใจครู คุณหนูหนูอย่าทำเสียงดัง นั่งลงเดี๋ยวไม่มีครูเอาสีให้ นั่งให้เรียบร้อยก่อนถ้าไม่เรียบร้อยไม่แจกใบงาน อ่าอนุบาลสาม ได้ใบงานแล้วอันดับแรกเขียนชื่อเลขที่ตัวเองก่อนค่ะ มุมบนขวามือเลขที่เขียนมุมบนขวามือ ชื่อก็เขียนข้างบนค่ะคุณครูทำการที่เขียนชื่อไว้ให้แล้วเขียนชื่อกับเลขที่ให้เรียบร้อยอนุบาลสาม อ่าได้ใบงานแล้วลงมือทำค่ะไม่คุยนะคะไม่เข้าใจตรงไหนถามคุณครู ดอกรวงผึ้งสีอะไรนะ อนุบาลสองดอกรวงผึ้งสีอะไรคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษว่าอะไรสีเหลือง
กับเจลได้ไหม
คุณโนค่ะคุณโนลุกขึ้นไปนั่งหลัง นาเรียนนะคะ อ่าทำงานกับมือหรือทำงานกับปาก กับมือปิดปาก พี่มิมี่คะพี่ไปตามครูแป้งไหมครูหน่อยบอกว่าถ่ายออกมาถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
ไปหาครูแป้งบอกครูแป้งคะมามาหาครูเฟิร์นหน่อยค่ะ